วันนี้เซไตจะมาแชร์วิธีการบอกว่าไม่ชอบบ้างค่ะ เพราะว่าเราเรียนแต่ชอบชอบมาก 好き大好きมาตลอดเวลานะคะ แต่ในชีวิตจริงก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะชอบทุกอย่างรักทุกอย่างนะคะ มันก็มีบ้างละที่แบบโอ้ไม่เอาไม่ไหวไม่ชอบหรือว่าเกลียดไปเลยแบบนี้นะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็มีวิธีการบอกว่าเออไม่โอเคอ่ะคือไม่ชอบอ่ะหรือว่าเกลียดเนี่ยหลายวิธีนะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคำนี้ก็จะตรงๆเลย มันแปลว่าเกลียดนะคะ ก็คือคำว่า ขี่ได้ ขี่ได้ ขี่ได้ลงท้ายด้วยเสียงอีแต่จริงๆไม่ใช่คุณศัพท์อีนะจ๊ะ มันจะเป็นขี่ได้นะขี่ได้นะให้ท่องแบบนี้นะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อขี่ได้นะมันเป็นคำคุณศัพท์นะนะคะ คราวนี้ไอ้เจ้าคำว่าขี่ได้เนี่ยมันก็แบบตรงเกินไป เพราะมันแปลว่าเกลียดนะคะ คือมันก็ออกแนวแรงถูกปะเพราะภาษาไทยเองเราก็ไม่ค่อยพูดตรงๆว่าเกลียดขนาดนั้นเนาะยกเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เซไตจะมาแนะนำวิธีการแปลงร่างคำว่าชอบ ให้กลายเป็นไม่ชอบก็คือเปลี่ยนร่างให้มันกลายเป็นรูปปฏิเสธนั่นเองค่ะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้คำว่าชอบอยู่ข้างหน้า แล้วก็ใส่เสียงเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเสียงจะไนจะไนเข้าไปนะคะ ชอบก็คือสกิใช่ไหมก็เป็นสกิจะไนไดสกิจะไนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มันกลายเป็นรูปตรงกันข้ามหรือว่ารูปปฏิเสธนั่นเองนะคะ ถ้าสกิแปลว่าชอบใส่จะไนเข้าไปก็จะกลายเป็นสกิจะไนไม่ชอบนั่นเองนะคะ คือมันจะออกแนว soft กับคำว่าขี่ได้แบบนี้นะคะ พอไหวไหมพอไหวเนาะ ในทางเดียวกันเราสามารถใช้คำว่าขี่ได้มาวางข้างหน้า แล้วก็ใส่เสียงจะไนเข้าไปก็จะเป็นขี่ได้จะไนขี่ได้จะไนก็จะเป็นไม่อะไรเอ่ยไม่ไม่ได้เกลียด ไม่ได้เกลียดก็คือ ก็ไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้เกลียดไงแบบนี้นะคะ ก็สามารถสร้างให้กลายเป็นรูปปฏิเสธได้นะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงจะไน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 นะคะจำเสียงนี้ไว้นะคะ ให้เข้าใจว่ามันเป็นการสร้างรูปปฏิเสธของคำที่อยู่ข้างหน้านะคะ ซึ่งวิธีการใช้มันจะเป็นในเรื่องของไวยากรณ์ วันนี้เราไม่เอาเอาเบาๆก็พอนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เราเรียนวิธีการบอกว่าไม่ชอบก็คือ หนึ่ง ขี่ได้กับ สอง อะไรนะสิกิจะไนไดสกิจะไนแบบนี้นะคะ อย่าไปบอกใครว่าขี่ได้นะ เอาแค่สกิจะไนก็พอเนาะ